ลูกน้องคือจับใส่รถ ครับลองเครื่องกันนะครับผม คูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมสิบแปดแรง อ่า ตาติดแล้วครับ ติดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาถ้าเราถอดแบตเตอรี่ออกนะครับไฟหน้าก็จะดับด้วยนะครับผม ไฟหน้าจะดับด้วยนะครับ โอเคนี่ครับเสียงเดินเบาเครื่องนะครับเมื่อกี้ นิ่มมากครับ เรียบร้อยครับตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเอาใส่รถลูกค้านะครับทีนี้ นี่นะครับ นะครับร้านหน้าร้านนะครับ กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ